วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการถอด เปลี่ยนคลัตช์ เครื่องตัดหญ้า ตัวนี้เป็นของ4จังหวะนะครับ กินแดง เครื่องก๊อป 4จังหวะตระกูล4จังหวะดีกว่าเอาตระกูล4จังหวะใส่ด้วยกันได้หมดเลยถอดได้หมดเลย ถอดฝาครอบตัวนี้ออกก่อน ครอบตัวนี้ออกนะครับ จะเห็นโครงตัวนี้ โครงตัวนี้อันนี้คือเราถอดแกนออกไปแล้วนะ ถอดแกนออกไปแล้ว ก็จะมีน็อต1 2 3ตัวตรงนี้ให้ถอดออกครับถอดออกก็จะเจอโล่งๆแบบนี้เลย ทีนี้ ให้หาไขควงก็ได้เหล็กยาวๆก็ได้ สอดเข้าไปนี่ครับ เนี่ยสอดเข้าไป หลังคาร์ดเนี่ยครับมันจะมี เสา2ต้นที่ยึดอยู่เนี่ยเราถอดเราแทงเข้าไป แทงเข้าไปเพื่อจะขัดเราหมุนข้างไหนเราก็ขัดข้างนั้นอันนี้เราอย่างเราจะถอดใช่ไหม ถอดคือต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็ ขัดทางนี้ ขัดทางนี้ ใช่ปะ ไม่ใช่ ถอดตรงนี้ โอเคถอดตรงนี้ปุ๊บเราก็หมุนให้มันขัดกับดินไว้ ขัดกับดินเอาขาเหยียบไว้ถ้าทำกันคนเดียวนะขัดกับดินไว้นี่ก็ใช้บล็อกนะแนะนำไม่ใช้บล็อกครับ กดแน่นๆครับแล้วขันเลยปุ๊บเห็นไหมออกแล้วครับนี่ ปุ๊บแน่นยังไงก็ออกครับเพราะมันขัดกันเสามันขัดกันอยู่ปุ๊บออก พอออกแล้วก็ หมุนออกถ้าจะหมุนเสร็จแล้ว เวลาเปลี่ยนเสร็จพอจะหมุนเข้านะ หมุนเข้าก็ขัดอีกทางหนึ่งเมื่อกี้เราขัดทางนี้ ขัดทางนี้ใช่ไหมตรงนี้ เราขัดอีกทางหนึ่งขัดกลับกัน กลับด้านกัน สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมือเนาะแต่สำหรับ คนที่มีเครื่องมือก็ไม่เป็นไรครับมองข้ามไปได้เลยไอเราไม่มีเครื่องมือบางทีก็อยากทำเองที่บ้านอะไรเงี้ยคาร์ดมันหมดอะไรหมด ใช่ไหมล่ะ ก็ใช้ขาเหยียบเหมือนเดิมครับผม ขาเหยียบเหมือนเดิมขันเข้าก็ขัดอีกทางหนึ่งเราขันเข้าไปเลย แนะนำให้เป็นบล็อกนะมันจะขันง่ายกว่าครับผมมันจะมีแรงจับแรงอะไรดีกว่าไม่ต้องไปต่อครับเดี๋ยวตัวนี้แตก ครับนี่เอาขายึดไว้แค่นี้ครับเสร็จละ นี่แค่นี้ก็ได้ละ ลองดูครับผมแค่ถอดกรอบตัวนี้ นะ เพราะงั้นถ้าเราแทงไม่ได้ถ้าไม่ถอดจะแทงไม่ได้มันติดพอถอดปุ๊บมันจะมีช่องว่างให้แทงตรงนี้ ลองดูครับลองดูแบ่งกันแบ่งกันเนาะเล็กๆน้อยๆครับผมบางคนอาจจะรู้แล้วแต่คนยังไม่รู้ก็ แบ่งกันไป